เป็นการอบรมเกี่ยวกับเรื่องสมองเสื่อมของคนที่สูงอายุ ซึ่งได้ความรู้ไปเยอะเลยค่ะ การอบรมก็ไม่เครียดสนุกสนานไปเรื่อยๆค่ะ
เป็นการอบรมที่แบบอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากวิทยากรชอบค่ะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยอันนี้ที่เราเป็นอยู่อ่ะมันใช่ไหม
เนื้อหาดีมากเลยครับ เป็นเนื้อหาที่ตรงกับอสมที่จะไปใช้กับผู้ป่วยที่โรคสมองประจำหมู่บ้านแต่ละหมู่ ประทับใจนะทุกตำแหน่งของเจ้าหน้าที่นะครับที่มาบริการเลย
เราดูแลผู้สูงอายุ 4 ท่าน เราก็จะไปให้ความรู้กับเขา ให้มีกำลังใจและช่วยเขาให้เขาสู้
สามารถนำไปปฏิบัติกับคนในชุมชนแล้วก็คนในครอบครัวเราได้
ปกติก็ไปพูดคุยธรรมดา ตอนนี้เราก็จะได้ชวนออกกำลังกายครับ
ก็ไม่เครียดนะคะ มีกิจกรรมให้เล่นนั่งฟังดูแล้วไม่เครียดค่ะ ไม่ง่วงเลย
ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีๆสำหรับอสมค่ะ
วันนี้ก็ดีใจมากค่ะ ได้เข้ามาในการอบรมครั้งนี้ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะจันทรเกษมนะคะ แล้วก็สถาบันประสาทนะคะ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ความรู้นะคะในการดูแลผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็จะนำเทคนิคแล้วก็ ประสบการณ์ แล้วก็สิ่งที่ได้รับรู้มาวันนี้ค่ะ จะไปพัฒนาในชุมชน ดูแลผู้สูงอายุที่เราดูแลอยู่อะค่ะ
ดีนะคะ มีความรู้เพิ่มขึ้นมาในด้านการที่จะดูแลผู้สูงอายุด้านสมองและความจำค่ะ สามารถนำไปปรับใช้ได้
ได้ความรู้มากถึงการดูแลผู้ป่วย เรื่องสมองเสื่อมพวกนี้ครับ แล้วก็กิจกรรมต่างๆ เพื่อจะไปเรียนรู้ เพื่อจะไปทำพัฒนาในด้านผู้สูงอายุให้มากขึ้นนะครับ
อบรมวันนี้วิทยากรอบรมให้ความรู้เข้าใจง่าย แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันของที่จะเอาไปทำในชุมชนของเราได้ดีมาก และเข้าใจง่ายได้ขึ้นค่ะ
ต้องขอขอบคุณคนจัดโครงการนะคะ จัดได้ดีแล้วก็ประทับใจค่ะ ห้องประชุมอาหาร พร้อมเบรกจัดได้ดีค่ะ
ขอเชิญชวนอสมทุกท่านนะครับ ให้มาเข้าร่วมประชุมอบรมกิจกรรมต่างๆของทางโครงการได้เลยครับ ทั้งมีได้ความรู้และความสนุกสนานด้วยครับผม
ดีเยี่ยมเลยค่ะ ได้ความรู้ที่มีประสบการณ์หลากหลาย และพร้อมที่นำไปใช้กับผู้ป่วยผู้สูงอายุในด้านการดูแลสมองโรคสมองเสื่อม วิทยากรเยี่ยมมากค่ะ ได้ความรู้อย่างหนาแน่น และยินดีพร้อมที่จะไปใช้ในชุมชนค่ะ พร้อมดูแลผู้สูงอายุนะคะ
ทุกอย่างดีครับ ก็จะไปดูแลพ่อแม่ครับ คนในชุมชน <laughs> ที่เราดูแลอยู่
สนุกดีค่ะทำให้เราไม่รู้สึกเครียด แล้วก็สาระและเนื้อหาของเขาก็เข้าคนที่มาอบรมได้ดีค่ะ แม้แต่ตัวเรายังไม่รู้เลยอนาคตจะเจอหรือเปล่าไอ้เกี่ยวกับโรคแบบสมองเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยแก้ไขในเรื่องของ โรคซึมเศร้าได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วทุกคนก็ร่วมกิจกรรมได้ดีมากๆเลยโอเคชอบคือน้องๆเขา entertain ดีมากค่ะ
ได้ความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ เดิมจากที่พี่เป็น CG อยู่แล้ว พี่มีความรู้แค่ดูผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยที่เคลื่อนไหวไม่ได้ แต่ณวันนี้ที่พี่มาอบรมพี่ได้รับเรื่องสมองเสื่อม เรื่องอัลไซเมอร์ แล้วก็ได้รับความรู้ไปดูแลได้ ก็ไปปรับใช้กับผู้ป่วยของพี่ ซึ่งตอนนี้พี่ก็ผู้ป่วยของพี่มีแค่ผู้ป่วยติดเตียง ต่อไปพี่จะได้ดูผู้ป่วยที่เป็นอัลไซเมอร์ได้ แล้วก็ ที่มีภาวะโรคสมองเสื่อมได้
ก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นค่ะ ในเรื่องผู้สูงอายุสมองเสื่อมค่ะ ใช้คัดกรองค่ะผู้สูงอายุที่บ้านเราค่ะตำบลบ้านเชียนค่ะ
ตำบลไพรนกยุงครับ ก็ได้ความรู้ดีมากครับ เพิ่มเติมในเรื่องเก็บประสบการณ์สร้างความรู้ให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสมองนะครับ
ดีค่ะ เพราะว่าจัดอบรมได้ดีมาก อาหารก็อร่อย แล้วที่ได้มาจะพัฒนาแต่การที่กับประชาชนผู้สูงอายุค่ะ อยากให้มีต่อไปค่ะ แต่อยากให้ไปจัดที่อำเภอหัดคาค่ะ จะได้ใกล้นิดนึง อยากจะบอกว่าที่มาจัดโครงการในวันนี้อสมทุกท่านของตำบลบ้านเชียนนี้ก็ได้รับประโยชน์ที่จะไปใช้ในหมู่บ้านและชุมชนของเราต่อไปค่ะ เป็นโครงการที่ดีมากนะคะ
ถ้าอยากให้มีเรื่อยทุกปีนะครับ